สำหรับเราเก็บเม็ดกาแฟมาแล้วนะคะ ในการทำ process นะคะของกาแฟนะคะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ อย่างที่1นะคะ เมื่อเรากระเทาะเปลือกแดงๆออกแล้วปั๊บนะคะ แล้วก็จะเหลือเมือกนะคะ สองก็คือจากเมือกไปตาก ใบล้างออก นะคะ สามก็คือตากทั้งเม็ดแดงๆเลยนะคะ ก็จะเรียกว่านะคะ มีหนึ่งคือ ถ้าเราเอาไปล้างน้ำก่อนเราเรียกว่า wash process นะคะ ถ้าเรา นะคะ ไม่ต้องล้างน้ำเขาเรียกว่า dry process นะคะ และ
ใส่ทั้งเม็ดแดงเลย
ล้างน้ำออกมาแล้วนะคะเขาเรียกว่ามี wash process dry process ใช่ไหมคะ แล้วก็ honey process นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการอธิบายในการรสชาติกาแฟก็ต่างกันนะคะ จะต่างกันยังไงนะคะ คลิปหน้าจะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ เย้